ตอนนี้เรามาอยู่ที่ประตูห้องผมนะครับ ผมเชื่อว่าต้องมีหลายๆคนครับที่ชอบติด sticker อะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็ติดมา10 กว่าปีแล้วมั้ง เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ว่ามันมีอะไรมั่งติดบ้าง จุดแรกก่อนเลยนะครับ ฟึบเหลืองๆแดงนี่ ขนมทาโร่ก็มาติดนะครับ นี่ก็เป็นบัตรงาน Asian Hip Hop Festival ปี 2008 ก็มีหลายใบอยู่ ล้อแม็กที่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย นี่กบ Skate Shop นะครับร้านพี่กบ อันนี้ก็ Dreamcatcher ครับ ซื้อมาวันแรกแม่งฝันร้ายเลยก็เลยเอามาห้อยที่นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สยามสาโทครับ แต่ก่อนแดกขวด25 บาทแม่งเมาโคตร Rip Curl ครับ อันนี้ก็เป็นหน้าปก Titanium Mixtape 3 นะครับที่เคยออกกับไทเท ก็จะมีชื่อวงมีรูปในสมัยนั้นก็เอามาติดอันนี้ EP แรกของผมครับ อัลบั้มแรก Hot Chronic นี่ กบ Skate Shop มาปึ๊บ นี่ครับอันนี้ก็เป็น Fire Party งาน Short Pants นะครับ ปี 2007 จัดโดยพีเชีย723นะครับก็ได้ไปเล่น ก็เลยเอากลับมาบ้านด้วย มีลัสฟา มีบาเซน ปึ๊บ โอ้โห FSM ก็มาครับผม ก็ผมมีทุกเล่ม Quicksilver ไอ้สองอันนี้จำไม่ได้แล้ว บัตรอะไรสักอย่างมีไทเท เบียร์สิงครับผมเบียร์สิง ไพ่ก็ยังมีครับ นี่แอนวัน แฟตฟาร์ม ฟูบู อันนี้ก็ปกอัลบั้มผมเอง อันนี้ได้มาจากงานแฟตนะครับไม่แน่ใจว่าของวงราชสีห์หรืออะไรสักอย่าง 50 Cent Young Buck แผ่นเกม Burnout ก็มีนะครับ จำได้มันโคตรมันเลยเกมเนี้ย เคสวิต แล้วก็ตัดมาจากนิตยสารนะครับ พวกกราฟฟิตี้ต่าง เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันบ้างดีกว่า ก่อนดูด้านหน้าครับเรามาแวะประตูห้องน้ำนิดหนึ่ง เปิด สิงกันเลยครับ แล้วนั้นก็เป็นสาย10 ล้อเลยนะครับ นี่กินเหล้ามันขม แม่งเมาทุกวัน ชอบมากเลยคือตัวน็อตเนี่ยผมว่าแม่งคลาสสิกสุดๆพี่กบก็ยังตามถึงนี้นะครับ ถึงชั่วก็ผัวเธอ แบล็คเบอรี่ ขออภัยในบางลีลา มาแล้วครับตัวน็อตเคียนี่ นี่ คุณหน้าคุณตาดีนะครับบางคนรู้สึกล้อ ไอ้น็อตเฮียนี่ผมซื้อจนแม่งหมดร้านอะ อดีตเคยแรง หมดเลยนะครับ มากันที่อีกบานนะครับ ไทเทกันเลย รัน BKK นะครับ Invader พี่กบตามมาอีกแล้ว แบล็คลี่โกโป มาร์คเบส ริเคิล เหลือที่วายครับอันนี้ของไอเฮีย1 JP1 จีซัส กำดิกช่างศักดิ์ผมเอง ดีเจปิง สิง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  โจโปร โจน500นะครับ นี่บิววัน สิง36สิง แล้วก็สไลด์นะครับยังไม่จบนะครับมาถึงผลงานชิ้นโบแดงของผมในวัยเด็ก นาฬิกาที่เป็นลูกตุ้มเนี่ยครับ ป้าบเขาให้โหค้างคาวไฟเป็ด พ่อกูเครียดเลย อีเหี้ยแปะไม่ได้ ล้อตู้โชว์นะครับ นี่ดราก้อนบอลเจิมซะ นี่ แล้วก็นี่ครับตู้รองเท้าตั้งแต่ผมยังเด็กๆเลยผมจำได้ นี่ครับเซนเซย่าครับ ปาบเข้าให้ อันนี้ก็เป็นที่ติดมากับผมเอง